เตโชร้องเพลงอะไร อ๋อเตโชจะรำเหรอลูก โช เตโชจะร้องเพลงอะไร ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว ไหนร้องเพลงพ่อร้องเพลงยังไง พ่อร้องเพลงยังไงเนาะกับลุงปูร้องเพลงไงเนาะ อ่า อ่ะร้องเพลงไปด้วยดีไปด้วยสิลูก อยากฟังเตโชร้องเพลงจังเลย ร้องเพลงให้แม่ฟังหน่อยเร็ว